สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆเรื่องราว ทุกๆกำลังใจที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะเป็น Random นะคะกับ โซลเมทคู่แท้ดั่งบุพเพสันนิวาสที่สร้างมาคู่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานเป็นยังไง เขาคนนั้นเป็นยังไงนะคะ เป็น guideline เพื่อที่จะให้ทุกๆคนได้รับ ฟังไว้เป็น guideline หรือว่าเป็นอะไรดีๆนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราได้รับพลังงานดีๆนะคะ พลังงานที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะใช่หรือเปล่านะ เผื่อที่จะได้สอดแทรกนะคะ guideline หรือว่าความมั่นใจนะคะ ให้กับทุกๆคน แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ดีๆ มันควรที่จะเป็นไป ค่อยเป็นค่อยไป ซื่อสัตย์ต่อกัน แล้วก็เคารพกัน แล้วก็ให้เกียรติกันมากๆนะคะ นั่นคือความสัมพันธ์ที่ดีเนาะนะคะ แล้วก็ไม่มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคดโกงอะไรเลยนะคะ มันจะต้องขึ้นอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงทั้งหมดทั้งมวลนะคะ แล้วเขาจะต้องพิสูจน์ ต่างคนต่างก็ต้องพิสูจน์ให้กันให้กันดูด้วยค่ะว่า เขากับเราเป็นยังไงนะคะ พิสูจน์ความรัก พิสูจน์การกระทำที่มั่นคงชัดเจนนะคะ เคารพแล้วก็ให้เกียรติซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันนะคะ เติมพลังเติมใจให้กับให้กันทุกๆวันเพื่อสู้ชีวิตนะคะ ในในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ กับเรื่องอื่นๆนะคะ ปัจจัยอื่นๆที่ที่เข้ามานะคะ โซลเมทคู่แท้ดั่งบุพเพสันนิวาสที่สร้างมาคู่กันนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงทุกๆคนนะคะ ที่รับฟัง Random อี พี นี้ค่ะ โซลเมทคู่แท้ดั่งบุพเพสันนิวาสที่สร้างมาคู่กันนะคะ ห้าถ้วย ใบแรกก็ห้าถ้วยเลยนะคะ <laughs> ราชาดาบค่ะ ธาตุลมนะคะ เจ็ดดาบ ห้าดาบ แล้วก็ธาตุดินนะคะ ว้าว ตัวตนของคุณเป็นธาตุดิน ตัวตนของใครคนนั้นเป็นธาตุลมนะคะ หรือว่าจะสลับตัวตนก็ได้ เขามีความเป็นผู้นำมากเลยค่ะ แล้วก็มีเหตุผลสูงมากๆ ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลในการตัดสินใจ ไม่ใช้อารมณ์นะคะ เหนือเหตุผลของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะรู้สึกว่าเขานิ่งมีความเป็นผู้ใหญ่มากนะคะ และตัวตนของคุณก็เป็นธาตุดินมีความมั่นคงนะคะ นิ่งเงียบสงบดื้อเงียบด้วยเหมือนกันนะคะ ดื้อรั้นตัดจบได้เหมือนกันทันทีทันใด เขาก็เป็นคนที่ปกป้องหัวใจตัวเองได้ดีนะคะ ตัดคือตัดจบคือจบเหมือนกันนะคะ เหมือนกับว่าเป็นพลังงานของใครบางคนที่ เขา รอคอยการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะ เหมือนกับว่าคุณได้เจอกับเขาแล้วนะคะ ใน Random อี พี นี้ธาตุน้ำก็ออกมานะคะ คุณอาจจะได้พบเจอกับใครสองคนในเวลาเดียวกันก็ได้นะคะ เป็นอดีตที่จบไปนะคะ แล้วก็อยากที่จะขอพูดคุยกับคุณนะคะ แต่คุณอาจจะเจอใครที่เป็นธาตุน้ำเข้ามาก็ได้ค่ะ ดังโชคชะตา The Wheel of Fortune นะ The Wheel of Fortune Strength ว้าว คนที่เป็นธาตุน้ำรักคุณหมดใจนะคะ เดี๋ยวนะ เด็กถือถ้วย หกดาบ หนึ่งดาบ สวยงามมากๆค่ะ Random อี พี นี้ของเรานะคะ จะเป็นโซลเมทคู่แท้ดั่งบุพเพสันนิวาสที่สร้างมาคู่กันเลยทีเดียวนะคะ คุณอาจจะได้เจอใครสองคนในเวลาเดียวกัน หรือว่าไล่เลี่ยกันก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานเหมือนกับ มีธาตุน้ำกับธาตุลม อ่ะ ธาตุลมกับธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ธาตุดินเนาะนะคะ และเป็นพลังงานของ ความเสียใจนะคะ คุณอาจจะเสียใจกับใครมาบางคน ตัดจบจากใครมาบางคนก็ได้ คนคนนี้เขาเสียใจมากเลยนะคะ ผู้ซึ่งเป็นธาตุลมเขาอยากกลับเข้ามาพูดคุย แล้วก็ติดต่อสื่อสารกับคุณ เขาอยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาคุย แล้วก็เคลียร์กับคุณ หรือหลังจากนั้นคุณอาจจะได้พบใครที่เป็นธาตุน้ำ King of Cups ก็ได้ค่ะ ผู้ซึ่งเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์ แต่คนคนนี้จะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งตัดคือตัดจบคือจบนะคะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่แบบว่า มีเหตุผลมีอารมณ์ด้วยกันควบคู่กันไปนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีอ่อนโยนอ่อนไหว เซนซิทีฟนะคะ ทัศนคติดี คนชอบเขาเยอะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีนะคะ เป็นโชคชะตาที่นำพาให้คุณกับเขาอาจจะได้มาพบเจอกันในเวลาไล่เลี่ยกันก็ได้ค่ะ The Wheel of Fortune ก็คือบุพเพสันนิวาสจริงๆ ธาตุน้ำคนนี้จะเข้ามาตกหลุมรักคุณจนหมดหัวใจ เพราะว่าคุณจะเป็นคนจะเป็นคนที่แบบน่าหลงไหลมากๆเลยนะคะ น่าหลงไหล เป็นสาวสวย ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เรียบหรูดูดีมีเสน่ห์ในแบบฉบับของตัวเอง คุณเป็นคนที่พร้อมทุกอย่าง หน้าที่การงานการเงินนะคะ มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับตัวเอง support แล้วก็ดูแลตัวเองได้ เขาคนนี้จะเข้ามาตกหลุมรักคุณหมดหัวใจ เพราะคุณจะเหมือนมีเวทมนต์มีเสน่ห์ที่น่าหลงไหลมากๆเลยนะคะ คือ บุคลิกภาพดูดีการพูดการจาอะไรแบบนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นท่าเดินหรือว่าอะไรมันน่าหลงไหลมากๆ เขาจะชื่นชอบคุณมากๆเลย เด็กถือถ้วย คนคนนี้อาจจะอายุไล่เลี่ยกับคุณกว่ากับคุณก็ได้หรือว่าอายุมากกว่าก็ได้นะคะ ถ้าอายุมากกว่าก็จะมีความเป็น เป็นเด็กอยู่หรืออ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย แต่งตัวทันสมัยดูดีมีเสน่ห์ friendly มากๆเลยอบอุ่นแล้วก็จิตใจดีด้วยนะคะ อ่อนโยนอ่อนหวานแล้วก็มีเหตุผลควบคู่กับอารมณ์นะคะ เป็นคนแดนไกลจากคุณก็ได้ เป็นคนที่คุณกับเขา ต้องพยายามใช้การติดต่อสื่อสารกันเยอะมากๆนะคะ มันเป็นพลังงานของการติดต่อสื่อสารพูดคุย และคุณกับเขาจะมีเรื่องของการนิ่งกันไปห่างกันไปนะคะ หรือคุณจะได้ตัดสินใจนะคะ หนึ่งดาบคือการตัดสินใจการเคลียร์ว่าคุณจะได้เลือกใครก็ได้ เหมือนกันว่าคุณอาจจะเลือกได้เลือกใครก็ได้ค่ะ ที่เป็นสองลักษณะแบบนี้ คนนี้เป็นคนที่แบบมีเหตุผลมาก มากๆเลย แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ มีความเป็นผู้นำ เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า มีความชัดเจนในตัวตนของตัวเองนะคะ แต่คนคนนี้จะอ่อนหวานและอ่อนไหว นะคะ น่ารัก คือคนนี้อาจจะดูเข้ม ดูดุ ดูเท่นะคะ ดูเป็น เป็นแบดบอย ดู ดูแบบเหมือนกับ เอ่อ อะไรนะ เขาเรียกว่า คาสโนวา คาสโนวี อะไรแบบนี้นะคะ แต่คนนี้เขาจะดูแบบว่าดูอบอุ่นนะคะ ดูอบอุ่น ดูน่ารัก ดูแบบว่าอยู่ใกล้มีความสุข ดูใจเย็น ดูคนจิตใจดีนะคะ อะไรแบบนี้ ดู ดูจากหน้าตานะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ อบอุ่นจิตใจดี อ่อนโยน ชอบช่วยเหลือคนอื่น เซนซิทีฟด้วย แล้วเป็นคนมีทั้งโรแมนติก แล้วก็มีเหตุผล ควบคู่กันอารมณ์แล้วก็เหตุผล เพราะฉะนั้น เหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วคุณจะได้หนึ่งดาบคือการตัดสินใจนะคะ ว่าคุณจะได้ คุณจะได้เลือกใครนะคะ ระหว่างสองคนนี้นะ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจการพูดคุยอะไรกันให้มันกระจ่างนะคะ ทั้งสองฝ่ายทั้งสองคนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแหมเป็นอะไรที่แบบโซเมทคู่แท้ คุณอาจจะได้เจอคู่แท้นะคะ กับโซเมท โซเมทอาจจะเป็นโซเมทที่เข้ามาทำให้ได้เรียนรู้อะไรในชีวิตของเรา ได้เป็นเพื่อน ได้เป็นอะไรที่จบไปก็ได้ แล้วคู่แท้โซเมทก็จะเป็นคนที่แบบเขาต้องเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้คุณเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจ support นะคะ แล้วก็ปกป้องดูแลคุณได้ ไม่ทำให้คุณได้รู้สึกว่า เอ่อ หวาดระแวงนะคะ มีความหวาดระแวง มีความคิดมาก ต้องทำให้คุณมั่นคง ต้องโชว์ power โชว์พลังงานของความเป็นสุภาพบุรุษ ให้คุณได้เห็นการกระทำคำพูด ระยะเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องให้คุณรู้หมดเลย เปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้รู้ ถ้ามี ถ้าคุณเป็นคนที่เจอใครออนไลน์นะคะ เจอแดนไกลหรือไม่เคยรู้จักกันเลย จะต้องเหมือนกับว่า เอ่อ เรียนรู้กันตั้งแต่ครั้งแรกในการเดทแรกที่จะเรียนรู้ตัวตนกันจริงๆซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ ค่อยๆเป็นไปตามสเต็ปของความสัมพันธ์ที่มัน มัน เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่จริง และความสัมพันธ์ที่ขึ้นอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง ในชีวิตของเรานะคะ ในความรู้สึกของเราเราจะรู้สึก รู้สึกว่าชอบแหละ ตกหลุมรักแหละ แต่อย่าลืมว่าเราจะต้องใช้ปัจจัยในชีวิตประจำวันดูด้วยการกระทำคำพูดของเขาใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเราจะแบบเออชอบชอบแล้วก็รอแล้วก็ให้ใจเขาอย่างเดียวมันก็เจ็บเสียใจเปล่าๆ เพราะเราต้องทำอะไรให้มันใช้เวลาพิสูจน์ด้วยอะค่ะว่าใช่จริงๆหรือเปล่า เพราะเราไม่อยากเจ็บปวดเสียใจเนาะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเป็นโซลเมทคู่แท้ดั่งบุพเพสันนิวาสที่สร้างมาคู่กันเลยทีเดียว คุณอาจจะไม่เข้าใจกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าคนนี้อาจจะผ่านความเจ็บปวดเสียใจมาอย่างมากมาย หรือคุณจะได้พบกับใครเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นคนที่แบบเข้ามาไล่เลี่ยกันนะคะ คนนี้เข้ามารอคุยติดต่อสื่อสารกับคุณกับห้า ห้าถ้วยกับสิ่งที่เสียใจ คนคนนี้ที่จะเข้ามาขอโทษหรือการพูดคุยแล้วมันไปต่อไม่ได้ คุณจะได้พบเจอกับใครที่เป็นธาตุน้ำอย่างที่บอกที่เข้ามาหลงรักคุณหมดหัวใจอะค่ะ Strength เนาะหลงเสน่ห์รักคุณหมดหัวใจแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันมีความชัดเจน คุณจะได้ตัดสินใจว่าคุณจะเลือกคนไหนนะคะ เราเป็นผู้เลือกที่สวยและก็มีเสน่ห์ทรงค่ามากๆ เพราะฉะนั้น คุณอาจจะได้เจอใครพบใครในเวลา ไล่เลี่ยกันสองคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูดีๆค่ะว่าใครตัวจริงใครตัวหลอกนะคะ จะมีโซลเมทแบบว่าเข้ามา เป็นโซลเมทคู่แท้จริงๆ แล้วก็โซลเมทที่จะเป็นเพื่อนหรือว่าโซลเมทที่จะเข้ามาให้เราเรียนรู้นะคะ ปัจจัยของ ความสัมพันธ์นะคะที่ ไปต่อได้หรือไม่ได้นั่นเองนะคะ ทุกคนก็ ประมาณนี้ค่ะ topic ของเรายังไงก็ฟังไว้เป็นอะไรดีๆนะคะ แม้ว่า ถ้าเป็นโซลเมทคู่แท้จริงๆนะคะ ไม่ว่าจะห่างไกลแค่ไหนเขาก็ยังคงหลงรักแล้วก็รอคอยเพื่อที่จะได้เข้ามาชัดเจนในความสัมพันธ์ของคุณ เพราะคนคนนี้ค่ะจะเข้ามากระจ่างและชัดเจน ถ้าคนคนนี้นะเข้ามาคุยกับคุณแล้วเคลียร์คุณไปไม่ได้ คุณก็จะได้คุยกับใครที่มีความกระจ่างชัดเจนมากกว่า เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่ามันจะเป็นอะไรไล่เลี่ยกันและคู่กันไปนะคะ ในชีวิตของเอ่อหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าได้เจอกับใครที่ที่เป็นแบบนี้เหมือนกับว่าเข้ามาคล้ายๆกันไล่เลี่ยกันพร้อมๆกันทำให้ต้องตัดสินใจ และคุณจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างคนสองคนว่าใครคือตัวจริงใครคือตัวปลอมนะคะ ใครคือคนที่ แคร์คุณเคารพแล้วก็ให้เกียรติคุณแล้วคุณก็เป็นตัวของตัวเองเวลาที่คุณอยู่กับเขาแล้วก็มีความสุขมากที่สุด เขาปฏิบัติกับเรายังไงนะคะ ปฏิบัติแล้วก็ take care เรายังไงดีหรือเปล่านะคะ มีความสุขหรือเปล่าเราก็ต้องดูเหมือนกับว่าถ้าเข้ามาสองคนในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยมันก็จะดูกันได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นใครให้เกียรติเคารพเรา มันก็เป็นอะไรที่สร้างความสัมพันธ์ได้ ไปที่ดีในอีก step หนึ่งแต่ยังไงแล้วก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนทั้งสองคนว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ความรู้สึกของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานครั้งครั้งแรกเลยก็ว่าได้หรือครั้งที่สองเพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นพลังงานของการตัดสินใจเลือกที่จะได้เจอกับใครที่เป็นสองคนในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นคนคนเดียวกันก็ได้นะคะ แต่ลักษณะของเขาจะเป็นเหมือนกับว่าธาตุลมกับธาตุน้ำก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าถ้าได้ กลับมานะคะ พูดคุยติดต่อสื่อสารกันเนี่ย เขาก็จะเป็นอะไรที่สารภาพแล้วล่ะว่าตกหลุมรักคุณหมดหัวใจนะคะ เพราะว่าเป็น King of Cups แล้วก็เป็น โชคชะตาที่นำพาคุณกับเขาได้มาตกหลุมรักกัน เหมือนกับว่าถ้าก่อนอันนี้มีเรื่องราวปัญหาที่ไม่เข้าใจกัน และคุยกันเคลียร์ลงตัวนะคะ คนคนนี้ก็จะ เปลี่ยนแปลงตกหลุมแล้วก็รักคุณหมดหัวใจเลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะกระจ่างขึ้นนะคะ มันก็มีได้สองแบบเหมือนกัน คืออาจจะคนเดียวแต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างพอได้เจอกันแล้ว มีเรื่องราวมีปัญหาอะไรทดสอบใจซึ่งกันและกัน แล้วก็คุยและเคลียร์กันได้ด้วยดี ก็กลับกลายเป็นว่าเขาก็ตกหลุมรักคุณ แล้วก็อยู่กับคุณคนเดียว แล้วก็มีแต่คุณคนเดียว แล้วก็เริ่มเป็นคู่รักที่จะกระจ่างและชัดเจนกันนะคะ สองแบบกรณีคือ สองคนในเวลาไล่เลี่ยกันให้ได้ตัดสินใจได้ตกลงกัน หรือว่า หนึ่งคนที่คุณเจอแล้วตอนนี้แต่ว่าพอได้กลับมาคุยกันแล้ว ก็ได้สารภาพรักหรือว่า ทำให้ได้โอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างกระจ่างและก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นคู่โซเมท เป็นโซเมทคู่แท้ที่เป็นดั่งบุพเพสันนิวาสสร้างมาคู่กัน กว่าจะได้เจอกัน กว่าจะได้พัฒนา เอ่อ เรียนรู้กันและกัน แล้วกว่าจะได้เริ่มรักกัน เริ่มโรแมนติกซึ่งกันและกัน เริ่มสร้างครอบครัวนะคะ มันก็เป็นอะไรที่เป็นขั้นตอน step step เพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ที่ดี มันจะมี step ของมัน แล้วมันก็จะเป็นไปในทางที่ ใน way ที่ตรงนะคะ ไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคดโกง หรือว่าทำให้ เจ็บช้ำไปมีคนนู้นไปมีคนนี้สร้างเรื่องคนนู้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง แล้วคนที่เขาเป็นสุภาพบุรุษนะคะ เขาจะต้องแสดงความเป็นสุภาพบุรุษความรักความเคารพนะคะ กับ เราอย่างมากแน่นอน แล้วเราก็ต้องรักและเคารพเขาเช่นกันนะคะ เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องยุติธรรมเท่าเทียมกันเสมอภาคกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฟังไว้เป็นอะไรดีนะคะ ถ้าคนแดนไกลนะคะ ถ้าคุณได้คุยกับใครที่เป็นต่างชาติก็อย่าลืมว่าการแชทครั้งแรกก็คือการได้รู้จักกันในโลกออนไลน์ระดับหนึ่ง แต่พอได้เข้ามา ถ้าเขาชอบเราแล้วดูเห็นว่าคุยกับเราแล้วมันโอเค เขาก็จะนัดเจอเรา การนัดเจอครั้งแรกคือการรู้จักกันในโลกความเป็นจริงครั้งแรกนะคะ ก็ใช้ครั้งแรกในการเดทนะคะ ว่าเขาคือคนที่ใช่ในความรู้สึกของเราหรือเปล่านะคะ จริงๆนะคะ แล้วก็ค่อยดูเป็น step ต่อไปนะคะ แล้วก็ ทุกอย่างไม่ต้องรีบค่ะ ให้มันเป็นไปตามกาลแล้วก็เวลานะคะ อืม ออกมาเหมือนเดิมนะคะ There's something better นะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่า แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่เสมอภาคกัน เท่าเทียมกัน แล้วก็ยุติธรรมซึ่งกันและกันนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Recovery นะคะ ว้าว เหมือนกับว่าคุณได้เจอแล้ว แล้วเขาจะกลับมาเข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อเคลียร์ เพื่ออะไรที่มันกระจ่างขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าคู่ที่เป็นคู่แท้ โซลเมทคู่แท้ดังบุพเพสันนิวาสที่สร้างมาคู่กันจริงๆ ยังไงก็ต้องได้เจอ แล้วก็ต้องมีปัญหาเรื่องราวที่ทำให้ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเป็นเรื่องปกติธรรมดา แล้วก็กลับมาคุยกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็หรืออาจจะเป็นสองคนในเวลาไล่เลี่ยกันอย่างที่บอกก็ได้นะคะ เป็นได้สองพลังงานเลย เพราะฉะนั้นก็ฟังไว้เป็นอะไรดีๆ แล้วก็พลังงาน แล้วก็ไกด์ไลน์ดีๆนะคะ เพราะว่าอยากให้คนได้รับพลังงานดีๆ เพราะว่าความรักที่ดีความสัมพันธ์ที่ที่ที่มั่นคงแล้วสัมพันธ์ที่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง มันเป็นอะไรที่เรียลมากค่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่เราต้องยึดถือนะคะ เป็นหลักนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องชัดเจน มันต้องเปิดเผย ซึ่งกันและกัน มันจะไม่มีอะไรปิดบังแน่นอน เพราะถ้ามีอะไรปิดบังคนสองคนจะอยู่ด้วยกันได้อย่างไรนะคะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋านะคะ ว่าได้เลขอะไรเนาะ คุณจะได้เลขเก้านะคะทุกคน อันนี้เลขหกนี่เลขเก้า เดือนเก้าก็ได้ หรือว่าเป็นเลขเก้าที่เกี่ยวพันกับเลขเก้า ขอให้เป็นเลขที่เก้าแห่งความสุข เก้าแห่งการประสบความสำเร็จในเรื่องของโซลเมทคู่แท้นะคะ ที่จะเข้ามาเป็นคู่แท้ของคุณได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เหมือนกับว่าในการเจอครั้งนี้อาจจะได้เจอแล้ว หรือว่าอาจจะยังไม่เจอกับอีกคนนึงเข้ามา ทำให้รู้สึกว่าอยู่ในระหว่างการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และอยู่ในระหว่างการที่จะกระจ่างซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาหาคุณจะมีคนที่ตกหลุมรักคุณหมดทั้งหัวใจและสเตรนเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ คนที่หลงไหลและก็หลงเสน่ห์คุณหมดหัวใจที่จะเข้ามาชัดเจนกับคุณอย่างแน่นอนแหละนะคะ Random อี พี นี้ เพราะฉะนั้นจงดูให้ดีว่าใครคนที่ใช่ในหัวใจของเราที่สุดนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะกับ Random อี พี นี้ของเราคู่ โซลเมทคู่แท้ดังบุพเพสันนิวาสที่สร้างมาคู่กัน อยากให้ทุกคนมีพลังใจดีๆ ในการที่เราจะได้เจอกับรักแท้นะคะ ที่เป็นรักแท้จริงๆ เข้ามา support ดูแลเรา แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ สร้างครอบครัวแล้วก็แต่งงานมีความสุขนะคะ ถึงแม้ความสัมพันธ์นะคะ การ ออยู่ด้วยกันนั้นมันจะมีทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมันก็เป็นอะไรที่สามารถที่จะคลี่คลายหรือว่าให้อภัยกันได้ ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ทุกคนก็โอเค ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เจอรักแท้เร็วๆ แต่งงานเร็วๆนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ